โอ้ย
อะไรคะอะไร
เฮ้ยขี้อาย บ้าง
อ่าอะไร อ่าเอาอะไร อะไร โอ้โอ้ my god
สกูตเตอร์ล้มได้เลย
หืม ฮะ
สกูตเตอร์ล้มได้เลย
สมบังละกันตังตุ๊ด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 
ดื้อ ดื้อ
โชว์ก้นหน่อย ฮะ
อย่างเดิมงับ งับงับ
ฮะ อะไรงับงับ
เอาคุณ
ไปดูไปดูไว้ว่าดูไอ้มีอัพไปก็
คุณเป็นอะไรเนี่ยรถขึ้นไม่ได้ดิ
อ่ะ
เฮ้ย
คุณขึ้นได้
นี่ทำอะไรเนี่ย
คุณไม่ต้องลงไปอีกนะ
ลงอะไรอ่ะ
ขึ้นไม่ได้
ลงไม่ได้อะไร
คุณจะลงอะไรกันนักหนาเนี่ย
ลง
แล้วก็ขึ้นไม่ได้
ลงก็สไลเดอร์นะครับ
ไม่ช่วย เฮ้ยเหนื่อยงานเลยเชีย เว้ยลงอะไรนักหนาเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ขึ้นเองมันไม่ได้แล้ว
ใช่เคยเองไม่ได้แล้ววันนี้
ขึ้นไม่ได้ เธอลงรถใหญ่ลงมาอีกแล้วกันนะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยดูสิมันลงมามันหยุดเลยเนี่ย
ทำไมเหรอ
ถ้ามันอยู่ข้างล่างเลยไปเลย
เหรอ
ใช่ต้นไม้อะ
ต้นไม้ ทำอะไรครับ
ล้างมาช่วยน้องเลยน้องขึ้นไม่ได้
เนาะอ่ะ มาบางนะมันมามามาจับมันมาถีบ
เฮ้ย
นี่ครับมันถีบรถนะครับหนึ่งสอง โอ้
เฮ้ย
ถีบไปเรื่อยๆนะ
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
ถีบไปเรื่อยๆนะ
มา เอาขอรถมา นี่นี่นี่ขับเล่นเนี่ย
เอากาแฟทำอะไรเนี่ย
ขับเล่นหรือว่าขับแกล้งนะฮะ เฮ้ย นี่นี่อะไรเนี่ยนี่ก็คือขับแกล้ง
เตะไปเรื่อยๆ
นี่ครับทุกคนนี่ครับน้องน้องชายผมเองนะครับทำหน้าแกล้งโนสไลเดอร์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ แต่มันก็ขึ้นไม่ได้อีกนะคะมันไม่ได้แกล้งของจริง มันไม่ได้แกล้งของปลอมมันแกล้งของจริงมันขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย
นะฮะมันมันขึ้นไม่ได้แล้วนะฮะมันจะขึ้นแล้วก็ตกได้นะฮะทุกคนนะฮะ
มันขึ้นได้แล้ว